สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านปฏิพัฒน์ออโต้ของเรานะคะ ตั้งอยู่คูขวาเลียบวารีหนองจอกนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าจะเข้ามาชมรถสามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้มีรถตู้ทึบตอนเดียวมานำเสนอ1คันนะคะ คันนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX เครื่อง 1.9 เป็นตัว B นะคะ ลูกค้า โฉมหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีเทาดำนะลูกค้า ไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอก คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็น 1.9B นะ 1.9B มันแตกต่างจาก 19S ยังไง ต่างจาก 1.9S ยังไงนะคะ ต่างกันแค่ที่เดียวจุดเดียวเลย คือตัวปรับกระจกนะคะ ตัวปรับกระจกตัว S มันจะเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว แต่ถ้าตัว B นะคะ มันจะเป็นตัวหมุนมือเนาะลูกค้า หมุนมือ ภายในนะคะก็คือใหม่สวยมากเลยนะลูกค้า เบาะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ สวยมาก คันนี้เป็นรถ 6 เกียร์แล้วนะคะ ลูกค้ารถ 6 เกียร์นะ มาดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 42,631 เท่านั้นเองนะคะ ลูกคันนี้นะลูกค้าถ้าบิดกุญแจปุ๊บนะแอร์มันความเย็นมันทำงานเลยนะคะ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะ มาชมกันต่อที่ล้อนะคะ ร้านเราให้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สติกเกอร์เรายังไม่ได้แกะเลย คันนี้ยางอยู่ที่ 255/50 นะคะ ขอบ 18 ตัวนี้เป็นล้อเวลนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสามารถเลือกแม็กเลือกลายได้อยู่แล้วนะคะ ร้านเรานะ ในส่วนของท้ายนะคะ ท้ายของเขานะคะ ตู้ที่เราติดตั้งให้อยู่ตอนนี้ความสูง2เมตร10นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความสูงของตู้ได้จะเป็นเมตร8หรือว่าเสมอเก๋งหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ ตู้เราติดตั้งให้ใหม่ทุกคันทุกตู้เลยนะลูกค้า ชมความเงาของตู้นะคะ คือตู้ใหม่จริงๆ เห็นหน้าเซลล์ด้วย เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะมีไฟเลี้ยวมาที่แก้มข้างด้วยนะคะ เครดิตดีได้ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ราคาขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฝากด้วยสำหรับคันนี้แล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจทิ้งเบอร์โทรหรือจะโทรมาที่เบอร์เซลล์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ